สวัสดีค่ะ FC ทั่วโลก ช่องพี่รันนะจ๊ะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ พี่รันนะจ๊ะ1พี่รันนะจ๊ะ2นะคะ FC อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทั่วโลกนะคะ วันนี้เราก็มาช่วยกันดันนะคะ เพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะคะ จบ เต็มบริบูรณ์นะคะ จัด ขึ้นเล่นที่เปิดเพลงที่จังหวัด อุบลราชธานีนะคะ มาช่วยกันดันมาช่วยกันเชียร์กันเลยค่ะ เพลงของ น้องอุ๋งอิงของเรานะคะอีหลาน้อยของเฮ้านี่เลยค่ะ น้ำตาอีหลาน้อย แล้วคนที่แต่งก็คือบอสโจนะคะ ยมนินนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ขอให้บอสโจนำเสนอสิ่งดีๆ แล้วก็เป็นครูเพลงนะคะ แล้วก็เป็นนักแต่งเพลง สุดยอดของเมืองไทย อีกคนหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ love love รักค่ะนะ love love รักค่ะจะเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกาะติด อุ๋งอิงอีหลาของเฮา ไปตลอดค่ะเป็น FC นะคะ แล้วก็จะรักแล้วก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจไปตลอดค่ะรักๆ love ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำ เกี่ยวกับ ช่องน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สู้ๆค่ะ ไปด้วยกันค่ะ love ๆค่ะ มาช่วยกันดันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปฟังกันเลย เพราะมากค่ะ ตามสไตล์พี่รันนะคะ เอ้า มาฟังกันเลยค่ะ จะเพราะขนาดไหน ฮ่าฮ่า ขออนุญาตนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ใครแน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดี ทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ 断然クローム。
日本語サイトが。
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เป็นไงมั่งคะ เพราะไหมเอ่ย เพราะใช่ไหมคะ จบดราม่าคราวนี้ คงเห็นแสงตะวันจ้า น้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าของเฮาจะเจออุปสรรคแค่ไหน พี่รันก็จะอยู่เคียงข้างนะคะ จะอยู่สู้ๆไปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งตลอดไปค่ะ เลิฟๆรักๆนะคะ ขอให้บอสโจเป็นครูเพลงที่แต่งเพลงให้ดังเปรี้ยงๆปังๆนะคะ ให้ก้องโลกนะคะ แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งดังปังๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ เลิฟๆรักๆนะคะ ติดตามตลอดนะคะ เป็นสายน้ำดีแล้วก็จะให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งตลอดค่ะ love ค่ะ รักค่ะอุ๋งอิ๋งค่ะ รักฮักค่ะ รักไม่มีข้อแม้นะคะ รักเธอนะคะ รักเธอด้วยใจรักตรงที่น้องใสซื่อบริสุทธิ์ รักตรงที่น้องคิดดีทำดีค่ะ แล้วก็มีแล้วแบ่งปัน ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ หวังว่าทุกท่าน FC ทั่วโลกจะชอบแล้วก็สนับสนุนอุ๋งอิ๋งของอีหล่าน้อยของเฮาต่อไปนะคะ เพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ น้ำตาอีหล่าน้อย ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ love love